สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิยูกิ ชาแนลนะฮะ ตอนนี้ผมก็ได้ออกไปธุระมานะครับผมแล้วก็ ติดอยู่ที่สถานีรถไฟนะครับผมฝนตกหนักมาก ไม่ได้ไปไหนเลยนะฮะตอนนี้ก็รอ รถบัสนะครับผมรอรถบัสมาจอดตรงนี้เห็นแม่บอกว่ารถบัสเบอร์43ป้าผมหรือเปล่านะ ไม่ใช่นะใช่หรือเปล่า เมื่อกี้แม่บอกว่าป้าถึงบ้านแล้วนะ ไม่น่าจะใช่ป้านะ ไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ป้านะ เมื่อกี้แม่บอกว่าป้าถึงบ้านแล้วเปียกหมดเลยนะครับผม ก็ เนี่ยแปลกเหมือนกันนะญี่ปุ่นนะฝนตกหนักทั้งฝนทั้งลมนะแต่ก็ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ฟ้าร้องนะฟ้าร้องฟ้าผ่าไม่มีเลยงงเหมือนกันว่าทำไมไม่มี น้อยครั้งมากนะผมมาอยู่ญี่ปุ่น10 กว่าปีนี้ น่าจะ นับได้เลยไม่ถึง5หรือ10 ครั้งเนี่ยที่ว่ามีเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่านะใครที่ พอรู้เหตุผลนะก็ช่วยคอมเมนต์บอกใต้คลิปหน่อยนะ โอ้โห ฝนตกหนักเลย ป้าก็เพิ่งถึงบ้านนะ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟโชโกะนะฮะซึ่งเป็นสถานีรถไฟ ที่บ้านของผมนั่นเอง เรารถบัสเราจะมากี่โมงก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวผมต้องไปดูป้ายก่อนนะว่า รถเขามากี่โมงกันแน่นะเมื่อกี้แม่บอกว่า 2 ทุ่มได้ สองทุ่มเจ็ดนาทีหรือเปล่า คนก็เริ่มเลิกงานมากันเยอะเลยนะ ไปดูรถบัสกันนะว่าเขามากี่โมงป่ะเขาเริ่มไปยืนรอกันละ เราก็ไปบ้างนะ ถ้าไม่ยืนรอนะครับผมเต็มฮะ ยาวนะผมแถวยาวเลยถ้าเราไม่ยืนรอ ไปดูป้ายรถบัสก่อนแล้วกันว่ามากี่นาที ตอนนี้ประมาณ สองทุ่มห้าหรือ 6 นาทีนะ สองทุ่ม สองทุ่มยี่สิบเอ็ดเหรอ สองทุ่มยี่สิบเอ็ด นาทีเหรอใช่เหรอ เบอร์อะไรอ่ะ เบอร์อะไร เบอร์อะไรก็ไม่รู้43เอาปะ ไม่รู้ละไปยืนรอแล้วกันโอ้โหแป๊บเดียว พี่ๆแป๊บเดียวนะแถวยาวเลย ป๊าด นี่แหละ ถ้าเราไม่รีบมาเข้านะฮะ ยาวเลย ตกหนักมาก แต่ยังดีนะญี่ปุ่น แค่ฝนลมนะไม่มีฟ้าร้อง เบอร์ 43 ก็น่าจะรอตรงนี้แหละนะฮะ อุ้ยแป๊บเดียวเองอะแถวยาวเลย โอ้ลมแรงลมแรง ลมเรายิ่งไม่แข็งแรงเหมือนของคนอื่นเขาด้วยนะ ร่มนี้เป็นพลาสติกนะฮะพลาสติกก็เลย มันงอง่าย ถ้าจะซื้อร่มใช้ญี่ปุ่นต้องเป็น ร่มเหล็กหรือร่มที่มีราคาแพงหน่อยนะมันจะได้ต้านทานลมได้นะ เดี๋ยวของเราก็ดูสีท่าแล้วก็จะปลิวแน่นอน หักแน่นอน โอ้โห บรรยากาศ โอเคเดี๋ยวเราจะขึ้นไป บนรถแล้วเราก็จะถ่ายอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นร้านตัดผมที่ผมมาตัดประจำนะฮะ11 คัดหรือเปล่านะน่าจะอ่านอย่างนี้นะ เขาจะตั้งเวลาแค่11นาทีนะครับผม พอถึง11นาทีเสร็จก็จะเสร็จเลยนะนี่ก็จะมีตู้เกมวันนั้นเห็นมีใครบอกให้ผมให้มาจับตู้เกมด้วยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นจับกุญแจเนาะ จับกุญแจแล้วเอากุญแจมาเปิด นี่ ไงแจ๋วเลยมีอะไร อันนี้ที่วางโทรศัพท์เหรอตุ๊กตา การ์ด ผมจะบอกเลยว่าการ์ดพวกนี้นะการ์ดของญี่ปุ่นนะการ์ดเกมของญี่ปุ่นสามารถขายต่อได้นะ อันใบไหนหายากๆเนี่ยก็คือ แพงมากไอ้พวกโปเกมอนพวกการ์ตูนอะไรหลายๆอย่างเนี่ยดูเหมือนไร้สาระนะฮะแต่ถ้าเป็นแผ่นที่เขาหายากๆจริงๆนะโคตรแพง แพงจริงๆในตู้นี้มีอะไรบ้าง ในตู้นี้ก็มีเอ้ามีอะไรมีกล้วยด้วย นี่กล้องซูมจริงเหรอนี่ ใส่โทรศัพท์ใส่เลนโทรศัพท์จริงหรือเนี่ย อันนี้คืออะไรผ้าเหรอ ผ้าอะไรก็ไม่รู้ดูเกมไหมมีคนได้อะไรไม่รู้ออกไปละ ไป เราก็ไปต่อนะฝนตกอุ้ยลื่นด้วยป๊าด ลมแรงเลย ร่มเราก็มีนะแต่ร่มเรา พังด้วยไปซื้อ ร่มเนี้ยถ้าจับไม่ดีพังพี่มันเป็นร่มถูกนะ โอ้ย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  อุ้ย เราจะต้องไปซื้อนมต่อนะฮะ ซื้อนมให้หลานก่อน เมื่อกี้ซื้อขนมไปแล้วตอนนี้ซื้อนม โอ้ โห มาลุ้นกันว่าร่มเราจะพังหรือเปล่า โอ้ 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 แรงมากครับผมไม่เอามือบังไว้นะพัง ร่มพัง โอเคเดี๋ยวเข้าไปซื้อนมก่อนนะฮะ นะครับมาลุ้นต่อนะฮะ ตอนนี้ซื้อของเสร็จแล้ว มาลุ้นต่อว่าร่มเราจะ พังหรือเปล่า <laughs> พ่อแม่พี่น้อง ผมต้องเอาหัวดันไว้นะแล้วก็ เอามือที่ถือกล้องอยู่เนี่ย ดันร่มไว้ให้เขาตึงอยู่ตลอดเวลา ไม่งั้นพัง ดูด้านหน้าครับ อุ้ย ฝนลมแรงนะแต่ว่า ฝนที่ประเทศญี่ปุ่นน่ะมัน เม็ดมันไม่ใหญ่โอ้โห ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว พังแล้วพี่พ่อแม่พี่น้อง เอากลับไปเหมือนเดิมเดี๋ยวกลับมันก่อน กลับแล้วกลับแล้วกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วนะฮะ กลับเป็นเหมือนเดิมแล้ว โอ้โหโอ้ยมาอีกแล้ว ฝนลมแรงนะแต่เม็ดไม่ใหญ่เหมือนบ้านเรา เม็ดเขาจะเม็ดเล็กๆแล้วก็ ลมแรงมาก แต่จะไม่มี ฟ้าร้องนะฮะ โอ้โห โอ้โหมันเลยคลิปนี้ ใกล้จะถึงบ้านแล้วนะฮะ เป็นไงล่ะฮะ อยู่ไทยนะ ขับรถครับผม นั่งสบายอยู่ในรถนะฮะ เป็นไงล่ะโอ้โหลม โอ้ย ร่มก็มีตั้งหลายคันนะอยู่ที่บ้านผมทำไมเลือกเอา คันที่มันอ่อนๆมาก็ไม่รู้ อยู่ญี่ปุ่นถ้าจะซื้อร่มนะผมต้อง โอ้โห ต้องเลือกซื้ออันที่มันแพงหน่อยนะเพราะว่ามันจะแข็งแรง ถ้าร่มถูกพัง ใช้ทีเดียวเผลอๆใช้ ยังไม่ถึงจุดหมายปลายทาง หูยเสียงแรงเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โห โอ้โหไม่ไหวแล้วโอ้โหโอ้โหจะพังจะพังโอเคผมขอเดินเข้าบ้านก่อนแล้วกันนะฮะ นะครับ